มาที่วัดบางนานอกจ้า ให้อาหารปลา ปลาเพียบ น้ำแดงมากในน้ำน่าจะน้ำป่าเนาะ น้ำป่าไหลมารวมกัน สมุทรปราการนะ วัดบางนานอก เรือ มาให้อาหารปลาได้จ้ะ วัดบางนานอกเนาะ ปลาเยอะมาก นั่นก็เป็นท่าเรือเนาะ ท่าเรือข้ามฟาก ท่าเรือไปนู่นไปนี่เนาะ คนก็มาให้อาหารปลากัน นั่งเรือเที่ยวก็ได้นะเนี่ย แต่วันนี้เรามาส่ง ส่งของที่วัดเนาะ ส่งตู้ เรือกำลังเข้า โอ้ น้ำมันเชี่ยวเนาะ น้ำเชี่ยว ตรงนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือ
เรือข้ามฟากหรืออะไร
ข้ามฟากแล้วก็ไปหลายที่มั้ง
น่าจะเป็นเรือข้ามฟาก
อืม ไปฝั่งโน้นเหรอ เออ ท่าเรือ คนจะลงทางนี้ เข้าทางโน้นเนาะ